เล่มที่ สิบสาม คำถาม เจ้าพนักงานตำรวจรับมอบรถไว้ระหว่างตรวจสอบเพื่อพิสูจน์ทางคดี เกี่ยวกับการชำระภาษีประจำปีและการจัดทำประกันภัย นำแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์อื่นมาใส่แทนแผ่นป้ายทะเบียนเดิมแล้วนำออกขับไปตามตลาดเพื่อประโยชน์ส่วนตน เป็นการปฏิบัติหน้าที่มิชอบหรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองห้าเก้าเจ็ดทับสองห้าหกสี่ วินิจฉัยไว้ดังนี้ จำเลยเป็นข้าราชการตำรวจตำแหน่งหัวหน้าด่านตรวจยานพาหนะ เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย แม้จำเลยไม่ได้เป็นผู้จับกุมและตรวจยึดรถของกลางจากวอแหวน แต่จำเลยในฐานะหัวหน้าด่านซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของหน่วยงานดังกล่าว ได้รับรายงานเกิดเหตุการณ์กระทำความผิดของวอแหวนและรับมอบรถของกลางไว้ระหว่างตรวจสอบเพื่อพิสูจน์ทางคดี เกี่ยวกับการชำระภาษีประจำปีและจัดทำประกันภัยตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถยนต์ จำเลยจึงมีหน้าที่ต้องเก็บรักษารถของกลางและต้องรีบนำส่งพนักงานสอบสวนโดยด่วน หากนำส่งล่าช้าให้บันทึกเหตุผลในการนำส่งล่าช้าไว้ด้วย และให้พนักงานสอบสวนประกาศหาเจ้าของหรือผู้มีสิทธิ์เพื่อมารับคืนต่อไปตามประมวลระเบียบการตำรวจเกี่ยวกับคดีลักษณะ สิบห้า บทที่ เก้า การปฏิบัติเกี่ยวกับรถของกลาง แม้วอแหวนร่วมรับรู้และยินยอมให้จำเลยเก็บรักษารถของกลาง จำเลยก็ไม่มีอำนาจที่จะนำรถของกลางไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตนได้ การที่จำเลยนำแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์อื่นมาใส่แทนแผ่นป้ายทะเบียนเดิมแล้วนำออกขับไปตลาดอันเป็นการนำไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตนหลายครั้ง จนกระทั่งมีเรื่องร้องเรียนดังกล่าว จำเลยจึงเรียกวอแหวนมาพบแล้วดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับวอแหวน แล้วจึงให้บริษัทจอจานผู้ถือกรรมสิทธิ์มารับรถของกลางคืนไปจากจำเลย รวมระยะเวลาที่จำเลยเก็บรักษารถของกลางเป็นระยะเวลาหนึ่งปีสองเดือนสิบหกวัน โดยไม่รีบนำรถของกลางส่งให้พนักงานสอบสวนโดยเร็วตามประมวลระเบียบการตำรวจเกี่ยวกับคดี ข้อสามวรรคสอง การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดทางอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามฟ้องด้วย คำถามต่อไป ลูกหนี้จำนองทรัพย์สินไว้เพื่อประกันหนี้ของตนเอง จะทำข้อตกลงต่อท้ายสัญญาจำนองว่า ถ้าหากมีการบังคับจำนองแล้วได้เงินน้อยกว่าจำนวนหนี้ที่จะต้องชำระแก่ผู้รับจำนอง ผู้จำนองยินยอมรับใช้เงินจำนวนที่ขาดจนครบได้หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดสามหนึ่งทับสองห้าหกหนึ่ง วินิจฉัยไว้ดังนี้ จำเลยเป็นผู้ทำสัญญากู้เงินไปจากธนาคารออ่างโดยจดทะเบียนจำนองทรัพย์สินของตนเป็นประกันการชำระหนี้ และสัญญาจำนองมีข้อตกลงต่อท้ายสัญญาจำนองในข้อ แปด ว่า ถ้าหากมีการบังคับจำนองแล้วได้เงินน้อยกว่าจำนวนหนี้อันผู้จำนองและหรือลูกหนี้มีหน้าที่ต้องชำระแก่ผู้รับจำนองเป็นจำนวนเท่าใด ผู้จำนองยินยอมรับใช้เงินจำนวนที่ขาดจนครบ อันเป็นการตกลงเป็นประการอื่นนอกเหนือจากที่บัญญัติไว้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เจ็ดร้อยสามสิบสาม ซึ่งไม่ใช่บทบัญญัติแห่งกฎหมายอันเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ทั้งกรณีนี้ไม่ใช่การจำนองทรัพย์เพื่อเป็นประกันหนี้ของบุคคลอื่น อันจะต้องห้ามมิให้กำหนดให้รับผิดเกินกว่าราคาทรัพย์ที่จำนองได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง ธนาคารออ่างกับจำเลยจึงสามารถตกลงตามข้อสัญญาดังกล่าวได้ ดังนั้น โจทก์ซึ่งเป็นผู้รับโอนสิทธิเรียกร้องตามสัญญากู้เงินและสัญญาจำนองจากธนาคารออ่าง จึงเป็นทั้งเจ้าหนี้สามัญผู้มีสิทธิได้รับชำระหนี้จากทรัพย์สินทั่วไปของลูกหนี้ และเป็นเจ้าหนี้จำนองผู้มีสิทธิได้รับชำระหนี้จากทรัพย์สินที่จำนองก่อนเจ้าหนี้สามัญ โดยมีสิทธิได้รับชำระหนี้จากทรัพย์สินอื่นที่ไม่ใช่ทรัพย์สินที่จำนองด้วย คำถามต่อไป เจ้าของรถนำรถยนต์ซึ่งเกิดอุบัติเหตุเข้าซ่อมที่อู่ และมอบสมุดเงินฝากธนาคารพร้อมบัตร เอ ที เอ็ม ให้เจ้าของอู่ไว้ใช้ถอนเงินจากบัญชี ไปซื้ออะไหล่และค่าซ่อมแซมรถ โดยผู้รับประกันภัยโอนเงินเข้าบัญชีของเจ้าของรถ ต่อมาอู่ใช้บัตร เอ ที เอ็ม ถอนเงินซื้ออะไหล่และซ่อมแซมรถยนต์ไปบางส่วนแต่ยังซ่อมไม่เสร็จ เจ้าของรถจึงนำรถกลับคืน ดังนี้ การกระทำของเจ้าของอู่เป็นความผิดฐานยักยอกหรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ทับสองห้าหกห้า วินิจฉัยไว้ดังนี้ โจทก์นำรถยนต์ของโจทก์ซึ่งเกิดอุบัติเหตุเข้าซ่อมแซมที่อู่ของจำเลยในราคา สองแสนห้าหมื่น บาท โดยโจทก์มอบสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารพร้อมบัตร เอ ที เอ็ม ให้จำเลยไว้ใช้ถอนเงิน โดยรอรับเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทจากผู้รับประกันภัยที่จะโอนให้โจทก์เป็นค่าสินไหมทดแทน และให้ถอนเงินจากบัญชีไปซื้ออะไหล่และค่าซ่อมแซมรถยนต์ ต่อมาผู้รับประกันภัยโอนเงินเข้าบัญชีโจทก์ สองแสนห้าหมื่น บาท จากนั้นจำเลยใช้บัตร เอ ที เอ็ม ถอนเงิน โดยจำเลยซื้ออะไหล่และซ่อมแซมรถยนต์ไปบางส่วน แต่ยังซ่อมรถยนต์ไม่เสร็จ จนกระทั่งโจทก์นำรถยนต์ของโจทก์ที่ซ่อมไม่เสร็จกลับคืน สำหรับความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง โจทก์ไม่ได้อุทธรณ์ปัญหาดังกล่าวจึงยุติไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น คดีคงมีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์เพียงว่า จำเลยกระทำความผิดฐานยักยอกหรือไม่ เห็นว่าการที่โจทก์นำรถยนต์ของโจทก์เข้าซ่อมที่อู่ของจำเลยลักษณะเป็นการทำสัญญาจ้างทำของ โดยให้จำเลยเป็นผู้จัดหาสัมภาระโดยมีค่าจ้างราคา สองแสนห้าหมื่น บาทเป็นจำนวนเดียวกับค่าสินไหมทดแทนที่ผู้รับประกันภัยจะจ่ายให้โดยโอนเงินเข้าบัญชีของโจทก์ซึ่งโจทก์มอบบัตร เอ ที เอ็ม ให้จำเลยไว้เพื่อใช้ถอนเงินจากบัญชีเป็นค่าซื้ออะไหล่และค่าซ่อมแซมรถยนต์ ซึ่งจำเลยสามารถถอนเงินไปใช้ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตจากโจทก์ก่อน การซื้ออะไหล่หรือการซ่อมแซมรถยนต์เสมือนเป็นการชำระค่าจ้างให้แก่จำเลยล่วงหน้า โดยจำเลยจะเป็นผู้ใช้เงินค่าจ้างอย่างไรก็ได้ไม่อยู่ในการควบคุมของโจทก์ จึงไม่ใช่เรื่องตัวแทนที่จำเลยครอบครองเงินในบัญชีแทนโจทก์แต่เมื่อจำเลยถอนเงินจากบัญชีเงินฝากไปถือเป็นการชำระค่าจ้างไปในตัว จำเลยจึงต้องซ่อมแซมรถยนต์ให้แก่โจทก์จนเสร็จสิ้น รูปคดีจึงเป็นสัญญาจ้างทำของที่มีวิธีการชำระค่าจ้างโดยให้จำเลยถอนเงินจากบัญชีเงินฝากโจทก์ เมื่อจำเลยถอนเงินค่าจ้างไปแล้วแต่ยังซ่อมแซมรถไม่เสร็จ การกระทำของจำเลยจึงเป็นเรื่องผิดสัญญาจ้างทำของในทางแพ่งเท่านั้น ไม่เป็นการยักยอกทรัพย์ของโจทก์ คำถามต่อไป ผู้จัดการมรดกมอบอำนาจให้ผู้รับมอบอำนาจจดทะเบียนขายที่ดินมรดกให้แก่บุคคลอื่น ซึ่งซื้อที่ดินโดยสุจริต แล้วเบียดบังเอาเงินที่ขายได้เป็นประโยชน์ส่วนตนดังนี้ทายาทจะฟ้องขอให้เพิกถอนการจดทะเบียนโอนขายที่ดินดังกล่าวได้หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองสองเก้าห้าทับสองห้าหกห้า วินิจฉัยไว้ดังนี้ จำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตาย มอบอำนาจให้จำเลยที่สองจดทะเบียนโอนขายที่ดินพิพาทให้แก่จำเลยที่สาม และเบียดบังเอาเงินที่ขายได้เป็นประโยชน์ของจำเลยที่หนึ่งและที่สอง ถือไม่ได้ว่าเป็นการจัดการมรดกโดยทั่วไปเพื่อแบ่งปันทรัพย์มรดกให้แก่ทายาทตามอำนาจหน้าที่ของผู้จัดการมรดก ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า แต่เป็นการกระทำใดๆกับที่ดินพิพาทซึ่งเป็นทรัพย์มรดกเพื่อประโยชน์ของจำเลยที่หนึ่งและที่สองโดยทุจริต แม้จำเลยที่หนึ่งกระทำโดยอาศัยสิทธิการเป็นผู้จัดการมรดกก็ไม่อาจกระทำได้ หากปราศจากความยินยอมของทายาทโดยธรรมผู้มีสิทธิได้รับมรดกของผู้ตายแม้จำเลยที่สามซื้อที่ดินพิพาทโดยสุจริตเสียค่าตอบแทน และจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ จำเลยที่สามก็ไม่ได้สิทธิครอบครองในที่ดินพิพาทเพราะจำเลยที่สามซื้อจากจำเลยที่หนึ่ง ซึ่งขายที่ดินพิพาทแล้วเบียดบังเอาเงินที่ขายได้ไปเป็นประโยชน์ของตนเองหรือผู้อื่น อันไม่ใช่เป็นการทำการอันจำเป็นเพื่อจัดการมรดกโดยทั่วไป ตามที่กฎหมายให้อำนาจผู้จัดการมรดกให้กระทำได้ จำเลยที่สามไม่มีสิทธิดีกว่าจำเลยที่หนึ่งผู้ขาย โจทก์และเด็กชายออ่างซึ่งเป็นคู่สมรสและบุตรของผู้ตายที่ยังมีชีวิตและมีสิทธิได้รับมรดกของผู้ตายในฐานะทายาทโดยธรรม ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า ฟ้องขอให้เพิกถอนการจดทะเบียนขายที่ดินพิพาทระหว่างจำเลยที่หนึ่งในฐานะผู้จัดการมรดกของผู้ตาย และจำเลยที่สาม ซึ่งจำเลยที่หนึ่งกระทำไปโดยมิชอบด้วยมาตรา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ถือเป็นการใช้สิทธิติดตามเอาคืนซึ่งทรัพย์สินจากผู้ไม่มีสิทธิยึดถือไว้ตามมาตรา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก หาใช่เป็นกรณีที่โจทก์และทายาทผู้มีสิทธิได้รับมรดกได้มาซึ่งที่ดินพิพาทโดยทางอื่นนอกจากนิติกรรมไม่ ไม่อาจอ้างการได้มาซึ่งที่ดินพิพาทที่ยังไม่ได้จดทะเบียนขึ้นต่อสู้จำเลยที่สาม ซึ่งซื้อที่ดินพิพาทมาโดยสุจริตและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ได้ ตามมาตรา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า วรรคสองไม่ จึงมีเหตุเพิกถอนการจดทะเบียนที่ดินพิพาทระหว่างจำเลยที่หนึ่งกับที่สาม